เรียน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณคณะทำงานสมาคมภาษาและหนังสือ แห่งประเทศไทย ที่กรุณาคัดสรรมอบรางวัลอันเป็นเกียรติสูงสุด ของอาชีพบรรณาธิการในประเทศนี้ และเนื่องจากคำประกาศเกียรติคุณตอนหนึ่ง กล่าวถึงบทบาทบรรณาธิการของผมว่าเป็นเสมือนสะพานเชื่อม ยุคสมัยจากโลกสิ่งพิมพ์สู่โลกดิจิทัลนะครับ ผมจึงขอใช้โอกาสนี้สร้างสะพานเพื่อเชื่อมต่อสังคม ในบางประเด็น โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่บรรณาธิการ หากเราพินิจทำความเข้าใจ แก่นสารความเปลี่ยนแปลง จากยุคสิ่งพิมพ์มาสู่ยุคออนไลน์ เราอาจจะสังเกตเห็นว่า ลูกคลื่นขนาดมหึมา ที่เปลี่ยนภูมิประเทศทางการสื่อสารอย่างสิ้นเชิงนั้น ไม่ใช่แค่เปลี่ยนจากกระดาษมาเป็นหน้าจอสมาร์ทโฟน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนจากแท่นพิมพ์กูเทนเบิร์กมาเป็นปลั๊กอินกูเทนเบิร์ก อันเป็นระบบจัดการคอนเทนต์ของ WordPress ซึ่งเป็น ซี เอ็ม เอส ยอดนิยมนะครับ ก่อนที่นำไปเชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดียสกุลต่างๆหากแต่หัวใจของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คือคุณค่าใหม่ อันนำมาสู่พฤติกรรมใหม่ และกำลังจำหลัก เป็นวัฒนธรรมใหม่ ภายในเวลาจำกัดผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมใหม่สามคำ สามประเด็น เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่บรรณาธิการ คำแรกครับ accountability ตั้งแต่ผมเริ่มต้นอ่านหนังสือ อ่านนิตยสาร หรือหนังสือเล่ม ผมพบวัฒนธรรมการทำงานอย่างหนึ่ง ปรากฏอยู่ในในหน้าบทบรรณาธิการ บางกรณีก็อยู่ในหน้าบทบรรณาธิการตอบจดหมายผู้อ่าน หรือบางกรณีก็ถึงขั้นต้องเปิดพื้นที่หน้ากระดาษเป็นพิเศษ นั่นก็คือเมื่อเกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือข้อผิดพลาดอันเกิดจากกระบวนการผลิต ทั้งหมดนี้หากตรวจสอบพบว่าผิดจริง สิ่งแรกที่บรรณาธิการกระทำคือกล่าวคำขอโทษ ขออภัย สิ่งที่ทำถัดไปต่อจากนั้นคือลงมือแก้ไข สิ่งผิดให้ถูกต้อง แน่นอนครับว่าสาเหตุหนึ่งที่ต้องแสดงออกดังกล่าวก็เนื่องจากปัญหาการฟ้องร้องตามข้อกฎหมาย แต่ในหลายกรณีก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น เรียนด้วยความเคารพครับ ผมหาหลักฐานไม่ได้ว่าวัฒนธรรมการทำงานที่เคร่งครัดกับความถูกผิด พร้อมที่จะยืดอกรับความผิดพลาด เอ่ยคำขอโทษชัดถ้อยชัดคำ และลงมือแก้ไขให้ถูกต้องนั้น มันสืบรากมาจากส่วนไหนของวัฒนธรรมความเป็นไทย อันมีศรีธนญชัยเป็นแบบเบ้า หลักฐานที่พอสืบได้ก็คือ นับตั้งแต่โยฮันกูเทนเบิร์กประดิษฐ์แท่นพิมพ์ขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แท่นพิมพ์ของเขาก็เปลี่ยนโลกของการผลิตหนังสือจากยุคโบราณ ในกรีกและอียิปต์ มาสู่อุตสาหกรรมหนังสือแพร่ไปทั่วยุโรป ผู้ที่ทำหน้าที่คัดสรรเรื่องที่จะตีพิมพ์ ทำความตกลงเงื่อนไขการทำงานกับผู้เขียน ตรวจทานปรับแก้ข้อความ จัดเตรียมเนื้อหาเข้าสู่ขั้นตอนการพิมพ์ ดูแลคุณภาพกระบวนการพิมพ์ตลอดจนคิดอ่านวางแผนการจำหน่าย ก็คือบรรณาธิการ อาจกล่าวได้ว่า ระบบบรรณาธิการได้วางรากฐานในโลกตะวันตกมาตั้งแต่บัดนั้น ผ่านวิวัฒนาการปรับเปลี่ยนหลักคิดการทำงานมาตลอดหลายร้อยปี สิ่งเหล่านี้วิวัฒน์ควบคู่ไปกับวัฒนธรรมของสังคมตะวันตก ซึ่งก็มีถูกมีผิด ได้รับการยอมรับและไม่ได้รับการยอมรับแปรเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขเวลา เป็นเรื่องเข้าใจได้ไม่ยากว่าโดยเงื่อนไขของสังคมที่ก่อรูปวิวัฒนาการขึ้นมาด้วยวัฒนธรรมการเขียนและการพิมพ์ ย่อมเคร่งครัดจริงจังกับการกระทำและการแสดงออก มากกว่าสังคม มุขปาฐะ พูดปากเปล่าแบบสังคมไทยยุคโบราณ เพราะฉะนั้น จึงไม่น่าแปลกใจนักที่คำว่า accountability จึงไม่ใช่คำศัพท์พื้นฐานที่คนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคย เนื่องจากมันไม่ใช่พฤติกรรมปกติที่อยู่ในวัฒนธรรมของเรา กระทั่งไม่มีคำแปลที่ครอบคลุมทุกความหมาย คำแปลเท่าที่ยอมรับกันและใช้ในปัจจุบันคือความรับผิดรับชอบ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นพฤติกรรมคนเฒ่าตกยุคตกสมัยบางคนเอ่ยปาก เอ่ยคำขอโทษโดยปราศจากท่าทีทางวัฒนธรรมที่ถูกต้องรองรับ กล่าวคือถึงเวลาจนจนมุมไปต่อไม่ได้ก็ก้มหน้างุดงุดพูดจาส่งๆว่าขอโทษแล้วกัน ซึ่งสะท้อนถึงการไม่รู้จักอารยธรรม วิถีปฏิบัติของการทำผิดแล้วกล่าวขอโทษ บทบาทหน้าที่บรรณาธิการสอนให้ผมรู้จักความสำคัญของคำคำนี้ ตั้งแต่วันแรกๆของการอ่าน มันเป็นข้อเตือนใจว่า ทุกข้อเขียนทุกการแสดงออก ล้วนถูกบันทึกเป็นหลักฐาน นี่คือวัฒนธรรมที่สืบรากมาจากสิ่งพิมพ์ คำเตือนจากโลกสมัยใหม่ก็คือ ทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่ารอยเท้าดิจิทัล หรือ digital footprint ผู้ที่โตมากับโลกของการพูดปากเปล่า วันนี้พูดอย่าง พรุ่งนี้ทำอีกอย่าง กลับกรอกกลิ้นไปมา ยังเข้าใจว่าคำพูดและการกระทำจะสูญหายไปในอากาศ เมื่อเผชิญกับระบบการค้นหาหลักฐานอันฉับไวและประจักษ์และประจักษ์ชัดแจ้ง ย่อมต้องประสบชะตากรรมน่าอเนจอนาถ ถูกเบียดขับออกจากพื้นที่ความน่าเชื่อถืออย่างรวดเร็ว คำที่สองครับ integrity แม้ว่า accountability จะเป็นวัฒนธรรมที่ควรสร้างให้เกิดสำนึกอย่างจริงจัง แต่ในทางปฏิบัติผู้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนย่อมไม่มีใครมีความสุขหรอกครับ กับการต้องเอ่ยปากขอโทษ หรือมีเหตุบกพร่องให้ต้องออกแรงแก้ไขทุกครั้งเมื่อผลงานเผยแพร่ หากพิจารณาขอบเขตการทำงานของบรรณาธิการดังที่กล่าวไปเบื้องต้นว่า งานบรรณาธิการเริ่มต้นจากการคัดสรรเรื่องที่จะตีพิมพ์ สื่อสารทำความตกลงกับผู้เขียน ตรวจทานปรับแก้ต้นฉบับ ตัดสินใจให้ความเห็นหรือกระทั่งลงมือทำงานออกแบบหน้าตาก่อนเข้าสู่กระบวนการจัดพิมพ์หรือเผยแพร่ ตลอดจนวางแผนจัดจำหน่าย ทั้งหมดนี้จะยิ่งทวีความบันเทิง หากต้องบริหารองค์กร บริหารคน และบริหารความอยู่รอดทางธุรกิจควบคู่ไปด้วย เราจะเห็นว่าขอบเขตความรับผิดชอบดังกล่าวนอกจากจะเรียกร้องทักษะหลายด้านแล้ว ยังมีแนวโน้มว่าจะต้องรับมือกับแรงปะทะเสียดสีจากทั่วสารทิศ ในสังคมที่มีวัฒนธรรม จึงมีคำอีกคำหนึ่งคอยกำกับการทำงาน นั่นคือคำว่า integrity ซึ่งก็อีกนั่นแหละครับ คำคำนี้ยังไม่มีคำแปลเป็นภาษาภาษาไทยตรงตัว และครอบคลุมความหมายทุกมิติ บ้างก็บอกว่าความซื่อตรง บ้างก็บอกว่าเป็นความสง่างาม บ้างก็ว่าน่าจะมีความหมายไปถึงความสมบูรณ์ครบถ้วน หากเปิดพจนานุกรมเพื่อหาอ้างอิง กลุ่มคำที่ Cambridge Dictionary ยกตัวอย่างประโยคขึ้นมาเพื่ออธิบายความหมายของ integrity ประกอบไปด้วยคำว่าความซื่อตรง คำว่าคุณภาพ คำว่าหลักการ คำว่ามืออาชีพ คำว่ามาตรฐาน ศีลธรรมจรรยาบรรณ กระทั่งมีศิลปะ มีรสนิยม ตามความเข้าใจของผม บรรณาธิการเป็นอาชีพที่เรียกร้อง integrity อย่างสูง แต่ถ้าจะกล่าวให้ถูกต้อง ทุกอาชีพต่างก็ต้องการวัฒนธรรมนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าแทบทุกครั้งที่มีประเด็นความขัดแย้งทางสังคม ก่อให้เกิดความสับสน หาหลักการแนวทางการตัดสินใจเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ได้ รากของปัญหาล้วนเกิดขึ้นจากเราไม่มี integrity ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอ เราไม่มีวัฒนธรรมการทำงานที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ขอบเขตความรับผิดชอบ สอดคล้องกับเพดานศักยภาพ หรือพูดง่ายๆคือมีบทบาทหน้าที่ประกอบสัมมาชีพด้วยการทำในสิ่งที่ตนเองมีความรู้ความชำนาญ โครงสร้างอำนาจโบราณทำให้เราเคยชินกับการเห็นคนหยาบช้า ขีดความรู้ความสามารถต่ำกว่ามาตรฐาน ขึ้นมามีอำนาจโดยการละเมิดทุกกติกา จากนั้นก็ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ โดยทำลายหลักการสำคัญครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อหายนะต่อปัจจุบัน และเหนี่ยวรั้งความเจริญสร้างภาระผูกพันไปถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานในอนาคต การสยบยอมกับโครงสร้างอำนาจโบราณนั้นเหลื่อมล้ำให้ประโยชน์และข้อยกเว้นแต่กับอภิสิทธิชน เป็นสาเหตุสำคัญที่เราไม่สามารถผลักดันให้ integrity เป็นวัฒนธรรมปกติ เนื่องจาก integrity เป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในสังคมที่มีเกียรติเสมอกัน อย่างไรก็ดีครับ เท่าที่ผมมองเห็นปรากฏการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมมีความหวังว่าในบรรดาคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมาเป็นพลังหลักของสังคม พวกเขาตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ และกำลังออกแรงสร้างข้อตกลงใหม่ๆในการอยู่ร่วมกัน ทั้งนี้โดยเงื่อนไขของโลกปัจจุบัน มันย่อมไม่ใช่แค่การอยู่ร่วมกันในขอบเขตพรมแดนประเทศ แต่ต้องสามารถยืนหลังตรง พูดกับชาวโลกรู้เรื่อง เนื่องจากมีความรู้ ความเข้าใจ และนับถือคุณค่าชุดเดียวกัน คำที่สาม ศีลธรรมใหม่ จากที่กล่าวข้างต้น ดูเหมือนว่าบทบาทหน้าที่บรรณาธิการ นอกจากจะต้องเป็นคนแรกที่แบกรับข้อผิดพลาดแล้ว ยังถูกเรียกร้องให้มีความชำนาญอันหลากหลาย กระทั่งหากมีความรอบรู้ได้ก็จะยิ่งนับเป็นเรื่องประเสริฐ อย่างไรก็ดีครับ ในโลกปัจจุบันทุกท่านก็คงมองเห็นและเข้าใจร่วมกันว่า เรื่องราวแต่ละประเด็นต่างถมทับซับซ้อน ข้อมูลความรู้แตกย่อยลงลึกตามความสนใจเฉพาะกลุ่ม ฉะนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะมีขีดความสามารถรอบรู้ทุกสิ่งทุกเรื่อง สำหรับอาชีพบรรณาธิการ ต่อให้เรายอมรับว่าไม่สามารถรู้ทุกเรื่อง แต่อย่างน้อยที่สุดบรรณาธิการจำเป็นต้องรับทราบสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าใหม่ มาตรฐานใหม่ หรือที่ผมอยากจะใช้คำว่าศีลธรรมใหม่ เพื่อสื่อสารกับหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้อย่างเป็นมิตร สอดคล้องกับจริตความมีศีลมีธรรม ผมขอยกตัวอย่างการเงินการธนาคารยุคใหม่ หัวข้อการประเมินที่แนวร่วมองค์กร Fair Finance ใช้ประเมินธนาคารนั้น เขาประเมินจากหลากหลายปัจจัยมากกว่าเงินทุนสำรอง เงื่อนไขอัตราดอกเบี้ย หรือแม้กระทั่งความเสถียรของแอปพลิเคชัน แต่มันได้ผนวกรวมคุณค่าศีลธรรมใหม่ๆ พิจารณาจากนโยบายธนาคาร อาทิ ธนาคารแห่งนั้นเคารพหลักสิทธิมนุษยชนแค่ไหน เคารพสิทธิแรงงานเพียงใด คำนึงถึงความเท่าเทียม และความหลากหลายทางเพศหรือไม่ มีธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้เพียงใด ปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจค้าอาวุธหรือไม่ มีนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การคุ้มครองผู้บริโภค รวมถึงประเด็นสุขภาพอย่างไร เป็นต้น เช่นเดียวกันครับ ในแง่การเขียนและการสื่อสาร มันก็มีหลักศีลธรรมใหม่คอยกำกับการทำงาน ไม่ให้เราก้าวล่วง อาทิ ประเด็นเพศสภาพ สีผิว ร่างกาย วัฒนธรรม ชาติพันธุ์ เป็นต้น ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ดังกล่าว ทำให้บรรณาธิการรู้เหตุผลว่าเหตุใดเราจึงต้องแก้ ต้องแก้ไขคำว่าอินเดียนแดง ในวงเล็บหรือหนักกว่านั้นคือสะกดด้วยคำว่าอินเดียแดง โดยเปลี่ยนเป็นคำว่าชนพื้นเมืองอเมริกัน เหตุใดเราจึงเลือกเราจึงเลือกใช้คำว่า ผู้บกพร่องทางสติปัญญา หรือ ผู้บกพร่องทางสมอง แทนคำว่าคนปัญญาอ่อน เหตุใดจึงต้องละเลี่ยงการตั้งฉายาบุคคลสาธารณะโดยใช้ลักษณะทางร่างกาย อาทิอ้วนเตี้ยดำ ทั้งหมดนี้รวมไปถึงการไม่เอาชีวิตและความตายทางการเมืองมาเป็นการ์ตูนตลก ไม่เอาภาพเด็กหญิงในเครื่องแบบนักเรียนที่ออกไปชุมนุมบนถนนมาเอ่ยถึงในเชิงล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ใช้ทักษะการเขียนยั่วยุส่งเสริมให้ผู้อ่านผู้ติดตาม เพิกเฉยหรือทั้งเห็นดีเห็นงามกับการทำร้ายผู้เห็นต่างทางการเมือง เป็นต้น ผมขอเรียกเงื่อนไขข้อตกลงใหม่นี้ว่าศีลธรรมใหม่ มันเป็นกฎการทำงานที่บรรณาธิการจำเป็นต้องยึดถือ โดยไม่ต้องเอ่ยอ้างใช้ภาษาบาลีแทรกอยู่ในถ้อยคำและตัวอักษร แน่นอนครับ ข้อตกลงอันเป็นคุณค่าศีลธรรมใหม่นี้ ไม่มีทางงอกขึ้นมาจากเนื้อดินที่ผู้คนคลั่งอำนาจ ผูกขาดความดีความความชั่วตามใจตัวเอง หากแต่มันถักทอ สอดประสานกิ่งก้านขึ้นมาจากรากเดียวกัน นั่นคือความเคารพต่อสิทธิ เสรีภาพ เสมอภาค อันเป็นหัวใจของกติกาการอยู่ร่วมกันภายใต้หลักนิติรัฐและประชาธิปไตย ท่านทั้งหลายครับ ผมเข้าใจดีว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบขี้หน้า หรือเบื่อหน่ายท่าทีท่วงทำนองของนักประชาธิปไตยบางคน ข้อนี้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ปัญหาน่าหนักอกหนักใจนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่นักเขียนหรือบรรณาธิการ ล้ำเส้นหันไปหลีตาสมาทานอำนาจเผด็จการ จากนั้นก็นำเรื่องสิทธิเสรีภาพเสมอภาคและประชาธิปไตย มาเป็นคำเสียดสีที่เล่นทีจริง แปรรูปออกมาเป็นมุกตลกอารมณ์ขันไร้รสนิยม เพิกเฉยหรือกระทั่งอดไม่ได้ที่จะแสดงความพึงพอใจ เมื่อเห็นชะตากรรมอันเจ็บปวดของคนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย ผมขอเรียนว่า ท่านกำลังสูญเสียต้นทุนสำคัญของวิชาชีพ ต้นทุนสำคัญที่สุดของนักเขียนนักสื่อสารโดยเฉพาะคนเป็นบรรณาธิการคือความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือดังกล่าวจะมีค่าอันใด หากมันไม่ได้ใช้ไปเพื่อค้ำยันหลักสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของผู้คน ผมคงไม่ต้องกล่าวย้ำในที่แห่งนี้ว่า เจตนารมณ์ของอาจารย์นิลวรรณ ปิ่นทอง ในการก่อตั้งสมาคมภาษาและหนังสือ ก็เพื่อต้องการให้มีองค์กรทำหน้าที่เป็นร่มเงา คุ้มครองเสรีภาพของนักเขียน รายละเอียดหลักฐานถ้อยคำนี้ปรากฏในวารสารภาษาและหนังสือฉบับที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สัมภาษณ์โดยอาจารย์นรนิต เศรษฐบุตรและอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ อีกสองปีต่อมาได้รับการเผยแพร่อีกครั้งในนิตยสารโลกหนังสือปีที่หนึ่งฉบับที่ห้าเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สุดท้ายนี้ มีถ้อยคำหนึ่งในคำประกาศเกียรติคุณเอ่ยถึงผมว่ามีความกล้าหาญในการวิพากษ์ปัญหาสังคม แม้ว่าอาจจะเป็นเนื้อหาซึ่งทวนกระแสหลักก็ตาม ผมขอส่งมอบเกียรตินี้ไปยังกลุ่มบุคคลที่มีความกล้าหาญมากกว่าผมหลายเท่า ขออนุญาตเอ่ยนาม ปนัสยา สิทธิ จิระวัฒนกุล พลิต ชิวารักษ์ จตุพัฒน์ บุญภัทรรักษา อานนท์นำพา ปฏิวัติสลายแย้ม ภานุพงษ์จาดนอก ชัยอมร แก้ววิบูลย์พันธ์ สมยศพฤกษาเกษมสุข รวมถึงนักโทษการเมืองที่ถูกจับกุมคุมขังด้วยกฎหมายไม่เป็นธรรมทุกคน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตอีกไม่กี่วันข้างหน้า ขอให้เผด็จการทุกรูปแบบจงพินาศ ราษฎรจงลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อบอกกล่าวยืนยันว่า เราต่างมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ และมีส่วนร่วมกำหนดชะตากรรมประเทศนี้เท่ากัน ขอบคุณที่รับฟังครับ
Skip, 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 skip.